คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเว Slot2Play นะครับผมกับเกม Way of the qilin นะครับผมกับทุนวันนี้ครับผม100 บาทครับทุกคนอ่ะโอเคครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะกับวันนี้ทุนแค่100 เดียวนะครับผมนะ ลุยฮะ แล้วก็มาไล่ bet กันเลยดีกว่านะฮะวันนี้เราจะมาไล่ bet กันนะครับ ไม่รู้ว่า จะหมดตูด ในเร็ววันหรือเปล่านะฮะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะฮะ โอเคผมมาดู bet แบบน้อยๆครับผม bet 4 บาทกับทุน100 บาทนะครับผม แม่หาดูยากมากเลยนะ bet น้อยๆแบบนี้กับทุนน้อยๆแบบนี้เอ้ย scatter ครับทุกคน เฮ้ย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 เข้าใน bet 4 บาทหรือเปล่าเพื่อนโอ้โห บึ๊บ อะโช โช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  โอ้โห ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ไปกันต่อสวยครับ combo ดีนะครับวันนี้ โอเค <coughs> เปิด auto เลยฮะ ไปสัก10 หมุนเนาะ bet น้อยๆนี่แตกดีนะทุกคน คือมาดูคือแบบ combo ก็ดีนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักอะไรเนาะ ไม่ได้หนักหัวฮะเอ้ย <laughs> โอเค สวยครับผม โอเค โอเคครับ combo ดีมากเลยนะฮะ <coughs> โอ้ สวย สวย โอ้โห ดีเหลือเกิน ดีเหลือกล้ำเหลือเกินโอ้โห โอ้โหชุดนี้ยังไม่จบอีกด้วยโอ้โห โอ้โหครับผมเป็น big win ไปเลยนะครับผมได้มา122 บาทแล้ว โอ้โห bet 4 บาทนะครับผม ตอนนี้มีกำไรอยู่80 บาทแล้วทุกคนเลิกเลยไหมฮะแม่ เอ้า scatter เขาเฉยครับทุกคน โอ้โห เข้าเยอะด้วยนะครับผม เป็น spin ทั้งหมดเลยนะครับผมโอ้โหแล้วไม่มีตัวคูณให้นะครับ แม่ bet 4 บาทนี้เอาเรื่องไปไหนนะครับ <coughs> ยังไม่แตกเลยนะฮะ สวย โอเคตัวคูณขยับแล้วนะฮะ ขยับทีละ1เลยครับผมเพราะว่าตัวคูณเราไม่ได้มานะครับผมได้มาแต่ free spin นะครับ โอ้โห โหเรือใบทองคำ สวย โอ้โหวายมานะเนี่ย อึ๊บ จะหมดฟรีนะครับผมได้ไปแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับคิวสวยครับ โบะ4 บาท โอ้โหเจไม่โดนนะครับผม เสียดายจัง และสปินสุดท้ายครับผม10โดนครับผม โอ้1 บาท โชโอเคเรียบร้อยครับผมก็ฟรีเกมนี้ก็ได้ไปทั้งหมด16 บาทนะครับผมถือว่าสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ โอ้โห เอามีกำไร100 บาทแล้วนะครับทุกคนโอ้โห สวยครับผม โอ้โหตัวไวเขาดีมากเลยนะครับคอมโบก็ไหลลื่นมากๆเลยโอ้โห อยู่ลึกไปโดนอีกโอ้โหแล้วช่อง3ไม่โดนนะครับผมเป็น big win นะครับผม เอาเลยครับผมตอนนี้ เราได้ทำการขยับกำไรขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผม bet แค่4 บาทนะครับทุกคนวันนี้ไล่ bet แบบหนักๆอ่ะขยับกันสักนิดนึง เป็น8 บาทแล้วกันนะครับ <coughs> สวย สวย scatter โอ้โหน่าโดนมากจังหวะนี้ เข้ามาดิเข้ามาดิโอ้โห อึ๊บ โอ้โหไม่ยอมขยับเลยนะ scatter ลง2ตัวก็โอ้ย เอาอีกแล้วบึ๊บบึ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผม เห็นแสงสว่างจ้ามาแต่ไกลเลยนะฮะสำหรับ scatter ตัวนี้ เป็น spin อีกแล้วนะครับผมไม่มีตัวคูณให้อีกแล้วครับผมทุกคน ให้มาซะเยอะเลยนะฮะแต่ว่าตัวคูณไม่มีให้เลย จัดไปวัยรุ่น รอบนี้จะได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โหฟรีเกมเงียบมากรอบที่แล้วได้16 บาทนะครับรอบนี้จะได้สักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีตุนอยู่แล้วครับ40 ตังค์ฮะ โอ้โหเงียบจริงเงียบจังฮะ10โดนแล้ว เคโดนต่อสวย เอต้องมาต่อเลยครับ โบะโอ้โหเป็นคิวไปฮะ โช10ไป โอ้เอต้องลงแล้ว บึ๊บโอเอสวยครับผม นี่ ไปต่อเพื่อนคิวต่อเลยโหดูแต่ตัวถูกๆนะฮะ ฟึบ ได้ไป111 18 17 บาทนะครับ นี่ครับผม bet ทุนแค่100 บาทนะฮะตอนนี้เราขยับขึ้นมาที่300 กว่าบาทแล้วนะฮะ ได้ free spin นะครับ ไร่ bet ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนวันนี้ สวย สวย โช อีก5ฟรีครับท่าน Way of the qilin ใน เว็บ Slot2Play นะครับเคโดนไป น่าจะได้รอบที่แล้วได้100ได้16 บาทนะฮะรอบนี้ได้255แล้วนะครับ สุดท้ายว่าไงเพื่อน ปึ๊บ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 โอ้โห ก็ดีกว่ารอบที่แล้วนะครับผมได้มา255 บาทกันเลยทีเดียว ไปกันต่อครับผม ขยับเลย โอเครู้เรื่องครับผม20 บาท อยากซื้อ feature อยู่นะครับผมตอนนี้น่าจะพอซื้อ feature แล้วเนี่ย พอเปล่าวะ bet 10 บาทจะพอซื้อหรือเปล่าเนี่ย scatter ฟรี feature เนี่ย โหแป๊บเดียวกำไร400นะทุกคนนะ วันนี้ถือว่าการไล่ bet ดีมากเลยนะฮะเข้าดีครับผม สวย หูวายเยอะแยะวายเยอะแยะสวยงามโอ้โหผักเขียวผักเขียว เกือบโดนนะจ๊ะ สวยครับ สวยครับผม โอ้ตัววายเยอะมากเลยวันนี้ เกินปุยมุ้ย สวยครับ <coughs> เอ๊ะพอเปลี่ยนเบ็ดมาแล้วยังไงเนี่ยหงอยหมา อึ๊บ <coughs> สวยเต็มจอไปเลยครับวายช่อง3รู้เรื่อง87มาอีก30มาอีก8 บาทมาอีกไหม ได้มา181นะครับผม เอาเรื่องเอามาอีก48มาอีก24เอ้า โอ้โห scatter จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะเพื่อนโอ้โหไม่น่าพลาดนะครับ ไม่น่าพลาดฟึบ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 เรียบร้อยครับผมโอ้โหยังไม่จบเกมด้วย เอาละครับผมได้เข้า free game กันอีกรอบนะครับผมโอ้โห3รอบ และ ได้ตัวคูณมา2ครับผมและเป็น free spin 3นะครับ โอเค ให้มันได้งี้ดิโหตัวคูณเยอะๆหน่อยจะได้แบบขึ้นแบบไวๆนะครับ สวยครับ8 บาทแรกครับผม สวยปึ๊บ โชโอ้โหโยโยโยอึบอึบอึบโยโย เอไป10โดนโอ้โห นิดเดียว โชคิวไปฮะ120ไปคูณ10แล้วคูณ13แล้วครับผม เนี่ยผมถ้ามีตัวคูณมามันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ขึ้นเร็วมากๆ โอ้โหเคมาครับผมตอนนี้ยังได้ตัวถูกๆอยู่นะครับผมนะ ยังตัวแพงไม่ออก จัดไปวัยรุ่นอีก2ฟรีนะครับตอนนี้มีกำไรแน่นอนครับผมไม่ซีเรียสละ สวยครับผม256มา อึ๊บโอ้โห spin สุดท้ายว่าไงเพื่อน โชเดะ สวย นี่114เอาไว้กำไรมีพันนะผมวันนี้โอ้โห โอเคครับทุกคนก็น่าจะพอกันเลยนะครับผมวันนี้กำไรออกมาแค่100เดียวนะครับผมนะตอนนี้ก็มีกำไรไปที่ 1,000 เลยนะ ก็วันนี้ก็น่าจะสนุกกันมากพอแล้วนะครับผม ก็ยังแตกอยู่นะครับผมโอ้ตัวเยอะมากสวยครับผม400โอ้โห ยังไง ยังไง โอเคครับทุกคนก็น่าจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โหกำไร 1,600 บาทนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ